วัตถุประสงค์ของฉนวนกันความร้อน EP นี้จะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องฉนวนกันความร้อนอุตสาหกรรมกันบ้างนะครับ หลายท่านเวลาเลือกใช้ฉนวนกันความร้อนเนี่ยคงจะไม่ทราบว่าเขามีรายละเอียด ปลีกย่อยนะครับของแต่ละประเภทงานนะครับ อาจจะขึ้นอยู่กับราคาก็มีส่วนนะครับ ขึ้นอยู่กับ requirement หรือว่าความต้องการของ user ก็ใช่นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราทราบวัตถุประสงค์ในการเลือกใช้ฉนวนกันความร้อนนั้นๆ จะทำให้เรา เลือกฉนวน ได้ถูกประเภทนะครับ ช่วยตอบโจทย์เรื่องความร้อนใช่ไหมครับ เรื่องการประหยัดพลังงานรวมไปถึงค่าใช้จ่ายด้วยครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าในอุตสาหกรรมภาพรวมที่เราเจอเนี่ย เขามีวัตถุประสงค์อะไรบ้างในการใช้ฉนวนกันความร้อนนะครับ วัตถุประสงค์แรกก็คือด้านการประหยัดพลังงานโดยการลดความร้อนแผ่ อันนี้เราจะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรครับ เป็นเรื่องของ energy saving หรือว่าโครงการอนุรักษ์พลังงานใช่ไหมครับ ที่ต้องเอาฉนวนมาลด heat loss นะครับ หรือว่าการสูญเสียพลังงาน เช่นค่าไฟฟ้า ค่าแก๊ส เป็นต้นนะครับ อันนี้ เพื่อประหยัดพลังงาน วัตถุประสงค์ที่ 2 ก็คือเพื่อยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ เช่น อันนี้จะเห็นมากที่สุดก็คือใน Genset หรือว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่มีพวกท่อแก๊สเสีย หรือว่าพวกชุดเทอร์โบใช่ไหมครับ แล้วก็มันร้อนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเอาฉนวนโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบถอดได้เนี่ยไปหุ้มส่วนที่ร้อนต่างๆ เหล่านี้ไว้ร้อน 500 600 องศาเซลเซียสเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยมันก็จะเป็นอันตรายทั้งต่อผู้ใช้งานแล้วก็ตัว อุปกรณ์ต่อพ่วงรอบๆเครื่องนะครับ วัตถุประสงค์อันที่ 3 ด้านการผลิตหรือว่าซ่อมบำรุงนะครับ เช่น บางอย่างเครื่องจักรบางอย่างเนี่ยมันร้อนมาก เวลาช่างเขาจะเข้าไป inspect หรือว่าตรวจสอบเนี่ยถ้าไม่มีฉนวนเหล่านี้อันตรายมากนะครับ เช่น Industrial blower ที่มีอุณหภูมิผิวร้อน 200-300 องศาเซลเซียส อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาช่างเขาไปเช็คความเสียหายหรือความสึกหรอโดยที่ไม่สามารถหยุดพัดลมได้ บางครั้งเขาจำเป็นต้องทำอย่างนั้นใช่ไหมครับ ฉนวนจะช่วย ป้องกันได้ วัตถุประสงค์ที่ 4 ก็คือ ด้านความปลอดภัยและอาชีวนามัยในการปฏิบัติงาน อันนี้คล้ายๆกับของฝ่ายผลิตหรือว่าซ่อมบำรุงนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย ไม่ต้องมีหน้าที่เข้าไปเช็คหรือตรวจสอบ ก็ควรจะมีฉนวน ป้องกันความร้อนไว้นะครับ หรือว่า heat protection insulation พวกนี้ได้แก่พวก ท่อสตีมนะครับ พวกวาล์วหรือว่าเครื่องจักรอะไรที่ใกล้ๆกับพนักงานของเราหาเนี้ยถ้าร้อนเกิน 70 องศาเซลเซียส แนะนำให้มีฉนวนกันความร้อนนะครับ วัตถุประสงค์ข้อสุดท้ายก็คือเพื่อการป้องกันไฟไหม้นะครับ หรืออุบัติเหตุจากการลุกไหม้ในกระบวนการทำงานใน บางรายผลิตนะครับ หรือว่ายกตัวอย่างชัดๆ เช่น รถขุดเจาะหรือว่ารถเหมืองนะครับ พวกนี้เครื่องยนต์เขาจะทำงานหนักมาก แล้วก็เกิดมี ซีลหรือปะเก็นน้ำมันรั่วขึ้นมา แล้วน้ำมันมัน ลงไปนะครับ หยดลงไป เจออะไรกับร้อนๆ แล้วก็มีประกายไฟอาจจะลุกติดไฟได้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้ฉนวนนะครับ เป็น Fire Protection นะครับ ป้องกันไฟไว้กับอุปกรณ์พวกนี้ สรุปนะครับก็มี 5 วัตถุประสงค์ก็คือ 1 ด้านการประหยัดพลังงานนะครับ ด้านยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ ด้านซ่อมบำรุง ด้านอาชีวนามัย แล้วก็สุดท้ายด้านอัคคีภัยหรือว่าป้องกันไฟนะครับ การที่เราเข้าใจถึงวัตถุประสงค์ของการเลือกใช้ฉนวน มันจะทำให้เราเนี่ยไปต่อในเรื่องของ รายละเอียดฉนวน การเลือกที่ถูกต้องเราจะได้ ไม่เลือกฉนวนตามใจผู้ขายนะครับ เราจะได้เลือกฉนวนให้เหมาะกับงานแล้วก็ได้ผลดีกับทุกฝ่ายนั่นเอง ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ